สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่ใช่สายเทรดนะครับ หรือว่าตัวเองเนี่ยไม่ถนัดเทรดนะครับ แต่ว่าอยากจะลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับวิธีในการออมนะครับสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับแบบได้ดอกเบี้ย ซึ่งการออมแบบนี้นะครับจะได้ดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยนั้นนะครับสูงมากกว่าของธนาคารนะฮะซึ่งแพลตฟอร์มที่ผมใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Binance ครับส่วนรายละเอียดการออมตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับก็สามารถที่จะเปิด Account ได้นะครับโดยคลิกไปที่ลิงก์ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะเปิด Account ได้เลยนะครับผมก็เมื่อคุณล็อกอินเข้าที่ระบบ Binance บนมือถือเรียบร้อยนะครับผมขอใช้บนมือถือนะครับเพื่อให้ดูแล้วเข้าใจง่ายไปในแนวทางเดียวกันนะครับผมในหน้าแรกของ Binance นะครับคุณจะเห็นคำว่า saving นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ภาษาไทยนะครับจะเขียนคำว่าการออมนะครับแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยในอนาคตของ Binance เนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับผมก็ให้กดคำว่า saving ครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เจอในนี้นะครับสามารถกดไปที่ more นะครับแล้วดูใน category ของคำว่า earn นะครับจะมีคำว่า saving อยู่นะครับจะกดจากตรงนี้หรือว่ากดจากหน้าแรกก็ได้นะครับกดเข้าไปที่ saving ครับทางด้านบนเนี่ยคุณจะเห็นการ saving เนี่ยมีอยู่2แบบนะครับ saving เนี่ยภาษาไทยก็คือการออมนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นพูดภาษาง่ายๆคือสะสมทรัพย์นั่นเองนะฮะจะมีการออมอยู่2แบบนะครับก็คือแบบ flexible นะครับกับแบบ lock นะฮะซึ่งแบบ flexible เนี่ยจะเป็นการออมแบบยืดหยุ่นนะครับส่วนแบบ lock เนี่ยก็คือเป็นการออมแบบล็อกนะฮะส่วน2อันนี้ต่างกันเนี่ยนะครับแบบ flexible นะครับจะเป็นการออมนะครับที่คุณสามารถที่จะเอาเงินดิจิตอลนะครับทำการออมไว้นะครับเมื่อคุณต้องการที่จะถอนนะครับคุณสามารถที่จะถอนได้นะครับโดยมีระยะเวลาในการถอนเนี่ยที่สั้นกว่าแบบล็อกนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบล็อกเนี่ยระยะเวลาในการฝากนะครับเขาจะล็อกเอาไว้เลยก็คือถ้าเกิดคุณมีเงินดิจิตอลอยู่นะครับไม่ว่าจะสกุลเงินไหนนะครับแล้วคุณไปฝากแบบล็อกเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาในการกำหนดว่าคุณจะต้องทำการฝากเพื่อกินดอกเบี้ยกับเขาเนี่ยเป็นระยะเวลาขั้นต่ำก็คือ30วัน60วันหรือ90วันนะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเหรียญนะครับส่วนถ้าเกินแบบยืดหยุ่นหรือว่า flexible นะครับตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะฝากนะครับสมมุติฝากวันนี้อีก2วันเนี่ยคุณสามารถที่จะมาถอนได้นะครับแต่ว่าการถอนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณกด redeem ถอนปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ตรงนั้นทันทีนะครับคุณจะต้องรอระยะเวลานะครับคุณถึงจะได้เหรียญตรงนั้นกลับคืนมานะครับแต่ว่านะครับการออมแบบ flexible นะครับดอกเบี้ยที่ได้นะครับจะต่ำกว่าการออมแบบล็อกนะฮะก็อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยอยากจะฝากแบบไหนนะครับผมแต่ว่าการฝากแบบ flexible นะครับจะมีขั้นต่ำในการฝากที่ น้อยกว่าการฝากแบบล็อกนะครับ อย่างเช่น flexible เนี่ยคุณอาจจะใช้เงินแค่ 10 เหรียญคุณก็สามารถที่จะฝากได้แล้วนะครับ แต่แบบล็อกเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เงินถึง 100 เหรียญนะครับ การฝากในแต่ละล็อตนะครับ การแบบล็อกเนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นการฝากแบบเป็นแบบล็อตๆนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการออมนะครับแบบ flexible ก่อน ซึ่งเมื่อคุณเข้าไปนะครับ คุณจะเห็นว่าจะมีเงินอยู่หลากหลายสกุลนะครับที่คุณเลือกนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยมีการฝากแบบ flexible ไว้นะครับ ก็คือเป็นแบบ BTC นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยมี auto subscribe ของเจ้าตัว BTC ตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับ ส่วนเหรียญเค้กอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่มีนะฮะ ในตัวอย่างนะครับ BCT เนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 3% นะครับ 3% ของ APY APY ย่อมาจาก Annual Percentage Yield นะครับ ก็คือ เป็นดอกเบี้ยรายปีนะครับ ไม่ใช่รายเดือนนะครับ ตรงนี้เป็นดอกเบี้ยรายปีนะฮะ ก็คือจำนวนเงินเนี่ยที่คุณลงเท่าไหร่นะครับ ดอกเบี้ยตัวนี้เนี่ยจะเอาดอกเบี้ยเนี่ยรายปีมาคำนวณนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีเหรียญไหนนะครับ คุณก็สามารถที่จะ กด Subscribe ไปที่เหรียญนั้นได้เลยนะครับ เพื่อทำการออมนะครับ ทีนี้ถามว่าการออมแบบนี้นะครับ ทาง Binance เนี่ยเขาให้ดอกเบี้ยเราจากไหนนะครับ คือการที่เราออมตรงนี้ไปนะครับ จะเป็นการที่ Binance เนี่ยเอาเหรียญดิจิตอลเนี่ยของเราไปนะครับ แล้วไปทำการปล่อยกู้ต่อนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะกู้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หมายความว่า ไอตัวเปอร์เซ็นต์ APY ที่เขาบอกเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยปล่อยกู้นะครับ ก็จะต้องมีผู้กู้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยปล่อยกู้ไปนะครับ แต่ว่าไม่มีผู้กู้นะครับ ณ เวลานั้นนะครับ คุณก็อาจจะไม่ได้เบี้ยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยตามที่เขาเขียนไว้นะครับ อันนี้เนี่ยเฉลี่ยขั้นต่ำนะครับที่เขาบอกนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมนะครับลองฝากไปนะครับ มันก็มีดอกเบี้ยมาให้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเท่ากับเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือว่าการที่คุณจะปล่อยนะครับ ปล่อยออมตรงนี้ก็คือการที่คุณเนี่ยปล่อยเหรียญให้กับทาง Binance เนี่ยไปทำการปล่อยกู้ต่อนะครับผมส่วนจะมีผู้กู้หรือว่าหรือไม่เนี่ยทาง Binance เนี่ยจะเป็นคนจัดการแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นมาให้เรานะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเหรียญไหนนะครับ คุณก็สามารถที่จะกดไปที่ Subscribe ที่เหรียญนั้นได้เลยนะครับ หรือจะติ๊ก Auto Subscribe ไว้ก็ได้นะครับ การที่ติ๊ก Auto Subscribe นะครับ หมายความว่าผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับคุณมี 100 เหรียญ USDT นะครับ ผมขอพูดเป็น stable coin ก่อนนะครับ สมมุติว่าคุณเนี่ยมี 100 เหรียญ USDT แล้วคุณกด Auto Subscribe ไว้นะครับ ก่อนวันแรกที่คุณ Subscribe ไปเนี่ยคุณมีอยู่ 100 เหรียญนะครับ แต่ว่าพออีกวันหนึ่งนะครับ ทาง Binance เนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยมา ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับ จะถูกโอนเข้ากระเป๋าตังของเรานะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะเป็น เหรียญสกุลเดียวกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยออมเหรียญนะครับในสกุลเงินของ USDT นะครับ ดอกเบี้ยคุณก็ได้ในสกุลของ USDT เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเหรียญดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะอยู่ใน wallet ของคุณปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกด Auto Subscribe ไว้นะครับ ในทุกๆวันนะครับ ระบบนะครับจะมาทำการกวาดเหรียญนะครับ หรือว่ากวาดดอกเบี้ยของคุณเนี่ยเข้าไปในบัญชี Saving ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกด Auto Subscribe ไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้กด Auto Subscribe ไว้นะครับ ระบบเนี่ยก็จะโอนแค่ดอกเบี้ยเนี่ยออกมาให้คุณเนี่ยเฉยๆนะครับ โดยที่ทุกๆวันเนี่ยเขาจะไม่กวาดดอกเบี้ยกลับเข้าไปกับเงินต้นของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือคุณกด Auto Subscribe ไว้เลยครับ ถ้าเกิดว่ามีดอกเบี้ยมานะครับ มันก็จะโกยกลับเข้าไปให้คุณเนี่ยเป็นเงินต้นโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือคุณได้ดอกเบี้ยเนี่ยทบต้นทบดอกเงินจากการออมตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นอัตราส่วนที่แบบค่อนข้างน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ แต่ผมมองว่านะครับเปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับก็มากกว่าการฝากธนาคารนะฮะผมใครที่อยากจะลงทุนแบบ saving ตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการเทรดนะครับ เป็นการที่เอาเงินต้นของเราเนี่ยไปทำการ ลงทุนต่อนะฮะตรงนี้ทีนี้มาถึงวิธีทำกันบ้างนะครับผมสมมติว่าคุณเนี่ยมีเงินอยู่ใน wallet นะครับ คุณต้องการที่จะทำการ saving นะครับ ก็ให้เข้าไปที่เหรียญนั้นนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยผมขอยกตัวอย่างเป็นที่ USDT นะครับ ผมกดทำการ Subscribe ไปครับ เมื่อกด Subscribe นะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณระบุจำนวนคุณเนี่ยจะต้องการฝากเข้าไปนั่นเองครับ ก็ให้กดไปเลยหรือว่าจะกดทั้งหมดก็กด max ได้เลย แล้วมันก็จะบอกนะครับวันเริ่มต้นฝากประมาณกี่โมง วันที่คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ เป็น step ขั้นตอนตามนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ติ๊กคำว่า I had read agree นะครับ ก็คือฉันยินยอมข้อตกลงนะครับ แล้วกดปุ่ม confirm ได้เลยครับ เมื่อกดปุ่ม confirm นะครับ ก็เป็นการ saving ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆเลย ทีนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะมาดูประวัตินะครับในการฝาก saving ตรงนี้เนี่ยได้นะครับ โดยคลิกไปที่มุมขวาครับ ก็จะเห็นนะครับว่าคุณเนี่ยมีเหรียญอะไรในแต่ละวันเนี่ยฝากไปที่เท่าไหร่บ้าง ถ้าเกิดว่าคุณ auto subscribe ไว้นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าณวันนี้มีดอกเบี้ยมาเท่านี้นะครับ แล้วคุณเนี่ยก็กวาดเข้าไปเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อ่ะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับว่าใครเนี่ยที่จะใช้เจ้าตัว saving ตรงนี้เนี่ย เหรียญดิจิตอลของคุณเนี่ยจะต้องอยู่ในหมวดของ spot ก่อนนะครับผมนะสำหรับบน Binance นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะถอนเงินเจ้าตัวก้อนนี้มาจะต้องทำยังไงนะครับ ที่คุณเนี่ยทำการ saving เอาไว้นะครับ ให้คุณกดไปที่ Wallet ครับ แล้วไปที่ Earn นะครับในนี้เนี่ยจะมีเหรียญของคุณทั้งหมดนะครับที่คุณทำการ saving เอาไว้นะครับ ก็ให้คุณเนี่ยกดไปที่เหรียญที่คุณต้องการที่จะ ถอนคืนแล้วกดคำว่า redeem ครับ ซึ่งการ redeem นะครับจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ redeem แบบ fast ครับกับแบบ standard นะครับ ซึ่งการ redeem แบบ fast นะครับจะใช้เวลาที่เร็วกว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นณวันนั้นนะครับ คุณจะไม่ได้นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำการ redeem แบบ standard นะครับ คุณเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยของวันที่คุณเนี่ยทำการ redeem ก่อนนะครับ แล้วเงินที่คุณ redeem เนี่ยถึงจะได้ในวันถัดไปนะครับ พร้อมดอกเบี้ยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเลือกแบบไหนนะครับ เลือกจำนวนที่คุณจะ redeem คุณสามารถที่จะเลือกจำนวนที่จะ redeem ได้นะครับ เมื่อทำการเลือกแล้วนะครับ ว่าคุณจะเลือกแบบ standard นะครับ หรือว่าแบบ fast นะครับคุณก็สามารถที่จะกดติ๊กถูกนะครับในข้อตกลงนะครับ แล้วคุณทำการกด confirm ได้เลยครับ ระบบก็จะบอกนะครับว่าคุณเนี่ย redeem ไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วจะได้เงินเนี่ยวันไหนเวลาไหนนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ